เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
Are you ready to start the game?
Dead Park ภาค 2 นะฮะ ภาคแรกเราก็เล่นจบไปแล้วนะฮะ พูดอะไรเมื่อกี้อะ
Have you already peed in your pants?
เสียงแบบอื้อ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 มากเลย ภาษาคืออะไรไม่รู้ ภาพเอาสูง ปุ่มไฟด้านซ้าย คืออะไร ปุ่มไฟด้านขวา ไม่รู้ โอเค กดเริ่มเลยดีกว่า คุณได้รับสกินตัวตลกใหม่หลังจากชนะมอนสเตอร์อ่อนแอ มอนสเตอร์ไม่เห็นหรือโจมตีคุณ ปริศนาความผิดพลาด ปริศนาใหม่ๆในทุกเกม มีคำใบ้เนื้อเรื่องง่ายๆ โอ้ย อื้อหือโฆษณาว่ะ โฆษณาขึ้น ยังไม่ได้อ่านเลย ห้องเก่าผมเลยว่ะ แป๊บหนึ่ง อุ้ย ปลดล็อกโทฟี่ ความสว่างเหรอ เอาไป อุ้ย เสียงเพลงก็สุดแล้วนี่ เสียงเพลงไม่ต้องเยอะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ตรงไหนวะ อ๋อ อุ้ย อุ้ย ไม่ไหว หน้าจอลื่นเกิน ความโปร่งใส ความไวแสง มาดูดิ เอาลงอีกนิดนึง มันใช่อันนี้ใช่ไหม เอ้ย กดผีอีกอะ อะไรอ่ะ มี เอ้ย ทุกคน ในภาคนี้มีหลอดเลือดด้วยนะ อ๋อ ความไวแสงคืออันนี้ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกม แสงโทรศัพท์ก่อน โอเค โอเค ใครร้องไห้อ่ะ สำรวจห้องพ่อแม่ อ๋อ ใช่แล้วทุกคน ภาคที่แล้วคือเราอ่ะหนีออกมาจากสวนสนุก แล้วเราก็ขึ้นชิงช้าสวรรค์มาไง เสียงอะไรวะ 121189 121189 อะไรอะคุณสามารถซื้ออาวุธกระสุนและอะไรอื่นๆในร้านค้าตรงนี้ อาวุธ มันเป็นเงินไม่ใช่หรอ มันเป็นเงินสกุลเงินจริงไม่ใช่หรอ อื่นๆ อ๋อ อุ๊ย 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 อะไรนะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวแป๊บนึง แตะลูกบอล ป้อง เอ้ย ไม่ใช่ อะไรอะ ครีมทาแม่ ครีมทาหน้าแม่กู ล็อก แตะลูกโป่งเพื่อเข้าโลกแห่งความฝัน กูต้องไปสู้กับ เช็ดเค เฮ้ย ตรงห้องนี้เปิด วู ใครเป็นโรคกลัวรูนี่ หลอนแน่นอนทุกคน อุ้ย สวัสดีเชลลี่ ดูเหมือนว่าคุณได้เรียนรู้วิธีการเดินทาง เอ้ย มันจะไม่ช่วยคุณอยู่แล้ว พี่สาวของคุณไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ฉันจะขโมยความคิดของเธอ จะไม่ช่วยคุณ โอ้ย มึงเร็วเกินอ่านไม่ทัน
Forever and get out into reality.
เอ้ย มึงจะเอาพี่กูไปไหน
And her body won't last long without medicine.
เฮ้ย
So don't even
อย่าแม้แต่หยุดฉัน พบกันเร็วๆนี้ <laughs> อื้อหือ สกินตัวตลกไม่ต้อง เฮ้ย มึงเอาพี่กูไปไหนอ่ะ กูชื่อว่าเชลลี่เหรอ อ๋อ นี่ห้องพี่กู เฮ้ย 5 สิงหาคม เมื่อเร็วๆนี้ นี่ฉันไปกับแม่และเชลลี่ ชาลี กูอ่านว่าเชลลี่เฉย แต่ว่าอ่านว่าเชลลี่แหละ ชื่อเพราะดี ที่สวนสนุกเราเห็น อ๋อ ที่สวนสนุกอันนั้นคือความฝันของผมนะ เราเห็นตัวตลกที่น่ากลัวมันสยอง ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ฝันถึงเขาทุกคืน เชลลี่ไม่เอาเอาชาลีก็ได้ว่าชาลีก็ฝันถึงเขาเช่นกัน ไอเวนกูตกใจเฮ้ย คุณฆ่าพี่ชายของฉันและฉันจะฆ่าน้องสาวของคุณ แล้วฉันจะฆ่าคุณ ปืนกูอยู่ไหนอะ ปืน อ้าวปืนหายเฉย ไอตรงนี้คือแตะได้ใช่ไหม ใช่ เอ้า ไม่ได้ งั้นผมต้องกลับไปโลกแห่งความจริงก่อน โอ้ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะทุกคน โอ้ยไม่ใช่ ปริศนาตรงนี้ หาวิธีลงไปชั้นหนึ่ง เฮ้ย นี่ไง รักแม่ รักลูก หาของก่อน เฮ้ย ห้องพี่กู กูยิงก่อนได้ไหมเนี่ย ฮะ ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม ไม่ได้ ว่าแต่ห้องพี่กูเปิดแล้วนี่ อ๋อไม่ ไม่ พี่กูฝันอยู่พี่ โอ้โห ลิลลี่ ลิลลี่พี่กูโดนแล้ว เข้าสู่บ้าน หูภาคสองมีเยอะมากเลยว่ะ ให้ไปสัก3 ดาวก่อนแล้วกัน เกมดี โอเค ทีวี อะไรประมาณนี้ บ้านผมมีอะไรบ้างเนี่ย ตู้เย็น เฮ้ย เปิดได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ไฟฉาย โอเค ปุ่มไฟฉายอยู่ไหนอะ อันนี้คือปุ่มย่อตัว ออกจากบ้านหลังนี้เหรอ อันนี้คือประตูอะไร อย่าบอกนะว่า อ๋อ ลูกโป่งนี้มันจะตามกูมาเรื่อยๆเลย ห้องน้ำ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ อุ้ย ประตูแดง ชาลี ฉันล็อกประตู มีบางอย่างแปลกๆประหลาดเกิดขึ้นในเมือง ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่นี่ ที่อะไรอะที่น่าจะขนลุกบางอย่าง ฉันถูกเรียกตัวไปยังฐานทัพ อย่างเร่งด่วน อยู่บ้านกับลินลี่ ฉันกลับมาโดยเร็วที่สุด จากพ่อ ไปโลกแห่งความฝันดีกว่า โอ้ยโลกความฝันใช้ปืนไม่ได้ด้วย ไฟฉายกูอยู่ไหนก่อน โอ้โหโดนล็อก แล้วผมต้องไปไหนเนี่ย ไม่ แต่ว่าผมต้องลงตรงนี้ คงจะไม่ โอ้ของเยอะมาก โอ้เชี่ยแล้วกูกลัว ผมไม่ได้กลัวความมืดนะทุกคนแต่ผมกลัวผีเว้ย ประเด็นอะ เป็นคนที่กลัวผีแต่เล่นเกมผีอะ หยิบกระสุนเนาะ อ๋อเราขอเล่นแบบ EP หนึ่งผมขอแบบยาวๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรอะ ขอบคุณครับ มันรู้สึกว่าจะไม่มีผีนะ ใช่ไหม เดี๋ยว ตรงนี้มันมีทางไปอยู่อะ เนี่ย นี่ไง รูปพ่อเจ็บแขนอ่านหนังสือแดช ล็อก อุ้ยได้ไหม ได้วะ มีอะไรไหมไม่มี ว้าว แล้วตรงเนี้ยทุกคนมันมีลูกโป่งให้กลับไปโลกชีวิตจริงอยู่ ปึ๊บเอามาก่อน ตรงนี้ไปไม่ได้ เปิดได้ไหมไม่ได้ เอ้ยปริศนาไป ทำไง อ๋อ เลื่อน อันนี้ถูกแล้วตอนแรก ใช่ ไม่ ตรงนี้ต้องเป็นแบบนี้ใช่ อ่าฮะ เลข9ใช่ไหมเนี่ย ปริศนาตัวเลขเหรอ อันนี้คือเลข4เหรอ อันนี้ถูกแล้ว อ่าฮะ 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 อะไรอ่ะ 9156 ใช่ไหม อันนี้คือ 9156 กับ อ๋อ นี่ไง 9156 ถูกเฉย หยิบกุญแจประตูหน้า โอเค กระสุน10นัด ล็อกด้วย เหมือนว่าทางใต้ดินอะไรนี้จะโดนล็อกหมดเลย เดี๋ยว อ๋อ ผมแค่วาร์ปออกมาเปิดอันนี้เฉยๆ กลับโลกอันนี้เหมือนเดิม หากผม ช่วงนี้คงจะไม่มีผีหรอกมั้งใช่ไหม คุณก็จะเอาใหม่กับผู้เล่น เอ้ย เอาเกินไปกับผู้เล่นใหม่ใช่ไหม ถ้ามันมีผี โอเค ไป อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไงเด็ก ชิบหายละ ผมมาผิดที่ปะเนี่ย โอเค กูมาผิดที่จริง หากคุณไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อ เพียงแค่ใช้คำใบ้ อ๋อ ว้ามาตรงนี้ ไม่ มันก็ถูกแล้วไหม เออ เนี่ย เหมือนว่าได้เจอแล้วฮะทุกคน ไอตัวตลกตัวนี้ แล้วทำไมมันต้องมาฆ่าผมด้วยวะ เออ งงอยู่อย่างหนึ่ง กูเพิ่งกลับมาเล่นเองนะเว้ย โอเค ไม่ก่อนอื่นผมขอสำรวจแป๊บ มันมาจากประตูหน้าบ้าน ซึ่งประตูหน้าบ้านอยู่ตรง นี้ ใช่ไหม ซึ่ง ผมจะเข้าไปแอบในห้องน้ำดีไหม อะไรอ่ะ ผมขอหาที่แอบก่อน ตรงนี้มันก็ใกล้ไป เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ที่แอบเหรอ แอบในห้องน้ำใช่ไหม หรือว่าต้องแอบในครัว โอเค
Here you are, kid.
เอาเฮ้ย กูถามจริงมึงเจอกูได้ไงอะ หรือว่ามันจะไม่ต้องให้แอบ ผมว่ามันจะต้องให้เราเนี่ย กดลูกโป่ง ให้หมดเลย เชื่อไหม ใช่ เพราะมันมีลูกโป่งหลายอันเกิน ไปทางไหนวะ เออ ใช่ทางนี้แหละ เพราะผมเห็นสังเกตแล้วอย่างหนึ่งคือมันเดินช้าเว้ย ซึ่งถ้ามันเดินช้ามันต้องเดินตามผมไม่ทันแน่นอน มา 1 2 3 4 5 7 8
Here you are, kid.
นี่ไงเจ้าเด็กโง่ <laughs> ไหน โผล่มาจากทางไหน เอาดิ โอเค มาดิ มาดิ อย่า อุ้ย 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 หากกูรู้ว่ามึงเห็นกู ไม่ต้องบอกหรอก หากกูต้องกระทืบมึง
You gonna die now, puppy.
มึงไม่อยากจะคุยกับกูหรือไง บอกงี้เหรอ เอาดิ โผล่หัวออกมา ชาลีมึงอยู่ไหน กูอยู่นี่หนุ่ม
I see you.
เออ เห็นกูก็เห็นเถอะ ไหนวะ
You finally got good.
ไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่อยากเว้ย อุ้ย อ๋อ เฮ้ย ไม่ใช่ มันมาได้ไหม ลูกโป่งเยอะไปเปล่าวะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันคำรามว่ะ เฮ้ย มันไม่เห็นผม
You can't hide from me.
อุ้ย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 มันมา มาได้หรือเปล่าวะ มันมาว่ะทุกคน ผมจะออกไปยังไงดีวะ แม่งดักอยู่หน้าห้องเลย
You can't hide from me.
อะไรอ่ะ มึงให้กูทำอะไร ประเด็นคือมันกัดทีเดียวตาย ค้นหาลูกบอลที่เหมาะสมเพื่อกลับไปสู่โลกบันเทิง
Charlie, get out.
เสียงเท้ามันใกล้มากเลย เฮ้ย อยู่ไหน ผมหาตัวมันไม่เจอว่ะ ผมต้องหาตัวมันก่อนเพื่อใช้เป็นจุดศูนย์กลางฮะ ผมว่าลูกโป่งอะอยู่ในห้องนี้แหละ อยู่นี่เว้ย มามามา
You wanna die now, buddy?
อันนี้ใช่ไหม เสือกไม่ใช่เหรอ อ่ะฮะ เออ ใช่เฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอเคนะทุกคน ผมว่าเราต้องแบบพักกันก่อนนะทุกคน โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เอ้ย เดี๋ยวต่ออีกสักนิดนึงดีไหม เอ้ย ขาหน้าออกจากบ้านแล้วอะผมว่ามันอาจจะเซฟไม่ได้เว้ย ห้องพ่อกูเปิดยังไม่ได้เหมือนเดิม โอเคฮะทุกคน อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ เราค่อยไปต่อกันคลิปหน้า ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย อ้าว อ๋อ ใช่ โอเค เซฟละ เซฟเป็นไงวะ อ้าว ผมกดเซฟไม่ได้ กดเซฟ โหลดเกม บันทึกออโต้ โอเค โหลดเกม ซึ่งผมอยู่ตรงบ้าน ใช่ไหม โอเค ทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน บ๊ายบาย